สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับคลิปนี้นะครับ ส่งงานกระโจมนะครับ เป็นกระโจม สำหรับต่อดินนะครับ สั่งเข้ามาจาก อ่าใบนี้เป็นของน้องทาง ทางอุบลนะครับ เป็นของน้องทางอุบล อันนี้ทำสีนะครับทำสีลง เคลือบสีแล้วก็ พ่นดำทับอีกทีหนึ่งแต่พ่นก็คือพ่นแบบสลับนะครับไม่ไม่ไม่ได้พ่นแบบเข้มมากนะครับไม่ได้ดำทึบ เป็นดำออกน้ำตาลนะครับเป็นสีออกประดู่สีโอ๊กนะครับ ชั้นก็คือทำสีนะครับ ด้านล่างก็ ประมาณนี้นะครับ ประตูด้านข้างนะครับอันนี้ประตูข้าง ประตูข้างที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือประตูข้างแล้วก็ มี หูนะครับมีหูห้อยหูถือ สำหรับที่จะหิ้วนะครับหิ้วอย่างนี้ ไปไหนมาไหนได้สบายนะครับตัวนี้ความกว้างอยู่ประมาณสามสิบ อ่าสามสิบห้าองอ่าสามสิบสามสิบห้านะครับประมาณสามสิบห้า สามสิบเจ็ดเซนประมาณนี้แหละนะครับ อีกใบหนึ่งอันนี้ เหลือทำประตูนะครับเหลือทำประตูก็เลย ยังไม่ทำสีนะครับเหลือทำประตูอันนี้ของพี่ ทางโกสุมนะครับพี่ตำรวจทางโกสุม สั่งเข้ามาพร้อมๆกันแหละนะครับไล่เลี่ยกัน ไล่เลี่ยกันก็เตรียมส่งนะครับ เมื่อกี้ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับแอดไลน์เข้ามา ทักเข้ามาก็มาถามนะครับว่า มีของเลยไหมนะครับว่ามีปลายทางไหมต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับว่าไม่มีไม่ได้ทำปลายทางจริงนะครับเพราะทำปลายทางก็คงจะจะไม่ไหวนะครับขออนุญาตเป็น อ่าโอนนะครับโอนมาสั่งเราถึงจะขึ้นงานให้นะครับเพราะว่า ถ้าไม่สั่งไว้ คือคนติดต่อมาทุกวันครับใครก็ถ้ามีของคนนั้นก็จะเอาเหมือนกันเมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับบอกว่ารอสัก สามสี่ วันจะแทรกงานให้เพราะว่างานกระโจมเนี่ยแทรกได้นะครับ จะแทรกให้ก็บอกว่าถ้ามีของจะเอาเลย เพราะถ้าผมส่งตัวนี้ให้ก็เสียคำพูดกับคนที่โอนมานะครับยังไงก็คือคนที่โอนมาก็ต้องได้สิทธิ์ก่อนนะครับใครที่อยากเอาก็สั่งมาโอนมาผมก็จะขึ้นงานให้เป็นเป็นรายบุคคลไปนะครับเพราะว่าถ้าคือใครก็จะเป็นแบบนี้ครับที่เจอกันเจอกันมาหลายๆเจ้าว่ามีของไหมก็จะบอกว่าคือมีแต่ว่ามันเป็นของ อ่าของลูกค้าท่านอื่นที่จองไว้อยู่ ก็คือจะเอาเลยแต่ก็จะขอจะโอนถ้าโอนมาก็คือให้ส่งให้เลยก็ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยก็ก็ทำอย่างนั้นไม่ได้จริงๆครับอันนี้ก็บอกน้องเขาไว้แล้วว่าจะส่งวันนี้นะครับ ใบนี้ ก็อาจจะทันวันนี้เหมือนกันนะครับใส่ประตูเสร็จก็อาจจะเคลือบสีถ้าไม่ทันวันนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้อันนี้ก็คือสั่งมาแล้วก็ทำตามที่ยอดสั่งนะครับยอดสั่งยอดโอนแต่ว่าช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามีงานหลายอย่างนะครับที่ทำอยู่ ตอนนี้ทั้ง ตัวที่เป็นพะเนียดด้วยนะครับพะเนียดก็เหมือนกันนะครับพะเนียดก็จะสั่งก็จะทำตามตามคิวอย่างนี้แหละนะครับ ก็จะมีถ้าเป็นงานพวกนี้ต้องต้องบอกเลยว่าก็อาจจะมีอ่าต้องขอแทรกคิวได้เพราะว่ากลไกไม่มีกลไกอะไรนะครับทำเสร็จก็คือก็คือแทรกได้พอแทรกได้นะครับตัวนี้อาจจะไม่ไม่นานมากนะครับพอได้ค่าลวดค่าอะไรวันนี้ก็สั่งลวดมาก็เป็นพันครับ ลวดมาเพิ่มนะครับซี่โครงพวกนี้เป็นลวดสปริงนะครับสั่งซื้อแถวบ้านเราไม่มีด้วยนะครับโครงตัวนี้เป็นสปริงทั้งหมดนะครับนี่ครับ ครับ เด้งเลยครับ อันนี้คือสปริงทั้งหมดนะครับไม่มีบุบนะครับจะมุมไหนก็ได้ครับ แข็งแรงครับวันนี้ใช้อีกยาวนานนะครับ ลงยันให้นะครับอันนี้ก่อนที่จะขึ้นงานก็แจ้งทางลูกค้าไปแล้วนะครับทางคนที่สั่งไปแล้วว่า ของใครเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็ส่งไปให้ดูแล้วมันก็เลย จะส่งให้คนอื่นไม่ได้นะครับเรื่องอยากได้ตังค์อยากได้แน่นอนนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเข้าใจว่าทุกท่านก็มีตังค์นะครับ แต่ว่าถ้าจะโอนมาตัดเอาเลยเนี่ยต้องขออนุญาตไม่ไม่ได้จริงๆแต่ถ้ารอได้นะครับก็ภายใน สองสาม วันอาจจะเสร็จนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ถ้าเป็นงานตัวนี้นะครับก็นัดนัดนัดได้แทรกได้นะครับ โอเคครับพี่น้องใครที่สนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ ต้องขออนุญาตนะครับจะมี จะมีเก็บปลายทางอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็น <coughs> เป็นดินนะครับดินกับ หัวเส้านะครับที่เก็บปลายทางขนาดขนาดดินนะครับเมื่อสักครู่ นะครับก็โอนเข้ามาอ่าไม่ใช่โอนเข้ามาสั่งเข้ามาครับ สั่งเข้ามา ให้เก็บปลายทางนะครับผมก็เลยรับงานเรียบร้อยแล้วก็พอดีจะออกไปข้างนอกก็เลยแพ็คกำลังว่าจะไปส่งนะครับแพ็คกำลังจะเขียนชื่อ ไลน์เด้งขึ้นมาบอกว่าขอยกเลิกก่อนนะครับอ้าว ก็ถือว่าดีครับดีตรงที่ว่า ยังไม่ได้เสียค่าส่งนี่แหละนะครับคือการเก็บเงินปลายทางคือคุณจะยกเลิกยังไงก็ได้เพราะ